สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าสำหรับใครที่รอติดตาม SUT Freestyle นะคะเทปนี้เป็นทริปทริปเฉพาะกิจนะคะซึ่งเราก็เดินทางมาถึง เทคโนโลยีนะคะ ต้องบอกนิดนึงว่าวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าน้ำป่าจะท่วมไทย แต่ว่าน้ำใจไทยนั้นท่วมโลกนะคะ วันนี้เราก็ขอบพระคุณมากๆ เพราะว่าเราได้แจ้งความจำนง กล่องรับบริจาคกล่องนี้นะคะ ถ้าเกิดดูข้างในนี่ ได้ไหมคะ
น้ำลายจะท่วมกล่องละ
โอ้ย <laughs> ขอบคุณมากนะคะวันนี้ก็ขอเป็นจุดแรกสำหรับในส่วนของเทคโนโลยีกันนะคะขอบพระคุณสำหรับพี่ๆที่มีจิตกุศลนะคะ แล้วก็ร่วมทำบุญบริจาคกันกับการช่วยเหลือภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ สวัสดีจ้านี่เตรียมซองเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณพี่คะถ้าพร้อมแล้วค่ะนับสามสี่ ประมือขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่จากเทคโนโลยีมากๆนะคะวันนี้เราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากนะคะมีทอนนะคุณพี่ถ้าเกิดจะทอนไม่ทอนนะคะสำหรับช่วงบ่ายค่ะ เราก็จะได้ไปเจอกันในส่วนของการสร้างเรือโนอาห์นะคะซึ่งเป็นเรือน้ำใจที่เราจะช่วยผู้ประสบภัยนะคะจำนวนชุดแรกได้ยี่สิบลำนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่ว่างนะคะช่วงบ่ายก็เชิญพบกันที่ลานหมอลำหรือว่าลานศิลปวัฒนธรรมแล้วเจอกันนะคะบายขอบคุณค่ะ